สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆนะคะ วันนี้พี่โคกสีจะพามาทำไข่แช่ซีอิ๊วนะคะ จะคล้ายๆกับไข่เค็ม แต่ว่าเราใช้ซีอิ๊วกับ จะมีซีอิ๊วนะคะ ตอนนี้โคกจะใช้ของนิโคแมนนะคะ ของซีอิ๊วญี่ปุ่นเนาะแล้วก็จะมีไข่นะคะ ไข่แล้วแต่1 2 3 4 5 10 11ฟองนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำนะคะ น้ำกับเกลือนะคะ ผสมกันเนาะ เกลือ4ช้อนโต๊ะนะคะ แต่โคกใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ค่อยๆละลายเกลือนะคะ น้ำ400ค่ะ โอเค มาดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายๆมากๆเลย ออกใส่นะคะ ไข่นี้ต้องล้างก่อนนะคะ ต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยเอามาแช่นะคะ นี่ ไหวไหม โอเค เอา10ลูกแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันได้แค่นี้ แล้วก็กระเทียมลงไปเลยค่ะ เทลงไป โอเค ให้น้ำท่วมเลยนะคะ เอาเกลือลงไปด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือถุงน้ำพลาสติกนะคะ ที่เราจะเอาใช้แบบ ทำให้ไข่จมนะคะ แล้วก็เทเอาทำลงไปค่ะ นะคะ ถ้าน้ำมันล้นน้ำมันเยอะก็เอาออกนะคะ นี่ค่ะ โอเค ก็ปิดฝา นะคะ โอเค <coughs> มาดูกันค่ะ ประมาณอีก2อาทิตย์เนาะเราค่อยมาดูกันว่าไข่ที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวโคกจะเอามาให้ดูนะคะพี่ๆจ๋า โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า สั้นๆค่ะ การถนอมอาหารอีกชนิดนึงนะคะ โอเคจ้า บ๊ายบายค่ะ